สวัสดีครับพี่เอสหนูแต่งงานมา ได้สองปีสามีก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ต้องมาเป็นม่ายในวัยสามสิบกว่าทุกวันนี้หนูทุกข์มากจมอยู่กับความเสียใจ เสียใจที่มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยยังไม่ได้ไปเที่ยวที่อยากจะไปเที่ยวด้วยกัน ในอีกหลายๆที่ ยังไม่ได้ทำอะไรด้วยกันในหลายๆอย่าง และที่สำคัญคือเสียใจที่แทบจะไม่มีเวลาได้ดูแลกันในยามเจ็บป่วยจนถึงแก่เฒ่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวเกินไปจนหนูตั้งรับไม่ทันกลับมาอยู่บ้านที่เคยอยู่ด้วยกันจ้องมองนาฬิกาเวลาที่เขาเคยกลับบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพ ต่างวนเวียนอยู่ในหัวหนูตลอดสองปีกว่าที่ผ่านมา หนูแทบไม่ได้ยิ้มหัวเราะอีกเลยหนูคิดว่าสักวันหนูคงยอมรับมันได้แต่พอถึงตอนนี้ผ่านมาสองปีกว่าหนูก็ยังทุกข์เหมือนเดิม ภายนอกหนูดูเป็นปกติแต่ภายในหนูเจ็บปวด ไม่กล้าที่จะพูดระบายให้ใครฟังอีกเพราะมันผ่านมานานแล้ว หนูไม่อยากเป็นแบบนี้นะคะแต่อดคิดไม่ได้เลยหนูควรจะปรับทัศนคติความคิดตัวเองอย่างไรดีเพื่อให้หนูมีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้ง <coughs> คือ <coughs> ปัญหาของเจ้าของคำถามนะครับปัญหามันคืออยู่ที่ว่า คือไอ้เรื่องเรื่องเรื่องที่สามีเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วอะนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาปัจจุบันละ ปัญหาปัจจุบันก็คือเราไม่อยู่กับปัจจุบันนะ เรา เราไปวนเวียนอยู่ในอดีตไงเนาะ ซึ่งเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้นะเพราะว่าการสูญเสียคนที่เรารักเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่มันสร้างบาดแผลในใจให้มนุษย์ได้เป็นธรรมดานะไม่ได้บอกว่าเราไม่เก่งไม่ได้ว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่วิธีแก้ก็คือว่าทำยังไงเราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้นะครับ ซึ่งมันก็แทบจะไม่มีทางอื่นนอกจากมีสตินะหัดมีสตินะครับนะเอ่อเพราะว่าถ้าจิตเราไม่คุ้นเคยที่จะมีสติมันก็จะคุ้นเคยที่จะไปวนเวียนอยู่ในความคิด เวลาคนเราคิดเนี่ยนะมันจะคิดอยู่แค่สองเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องอดีตกับสองเรื่องอนาคตนะ ไอ้เพราะปัจจุบันมันไม่ต้องคิดอะไรจริงไหมปัจจุบันเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันมีอยู่ไง เหมือนเรานั่งนั่งมองนั่งมอง เอ่อ อะไรอะเราเราเห็นนะเราเห็นพระอาทิตย์ตกดินอะไรเงี้ย เห็นพระอาทิตย์ตกดินก็พระอาทิตย์ตกก็สวยสวยดีอ่ะอย่างมากก็แค่นี้ใช่ไหมไม่มีอะไรหรือไม่เห็นสวยเลยอะไรเงี้ยก็แค่เนี้ยมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะแต่ถ้าวนไปในอดีตมันก็จะแบบเป็นแบบที่เราเป็นอ่ะหรือไม่ก็ไปกังวลเรื่องอนาคตแล้วแก่ไปแล้วจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่าเนาะ เพราะฉะนั้นเราสร้างความเคยชินของจิตเราเป็นแบบไหนจิตเราจะเป็นแบบนั้นนะนะเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนเราตายแล้วอ่ะ ไปที่ไปที่ไหน ตายแล้วเอาไปที่ชอบที่ชอบใช่ป่ะเออไอ้ที่ชอบที่ชอบเนี่ยมันอยู่ที่ไหนล่ะ ที่ชอบที่ชอบเนี่ยจริงๆมันก็คือว่าที่ที่เราชอบ พาจิตเขาไปอยู่บ่อยๆนะ ถ้าเราเป็นคนที่ชอบพาจิตไปอยู่กับเรื่องอดีตนะ เขาก็ จิตเขาก็เวลาที่ไม่มีสติเขาก็จะลอยไปอยู่ในอดีต นะเรื่องเดิมๆสงสังเกตไหมเราคิดเรื่องไหน เป็นเรื่องที่มันฝังใจเราเนี่ยเราก็จะคิดอยู่เรื่องเดิมๆเนี่ยวนๆๆๆอยู่เนี่ยอันนี้เราสร้างความเคยชินให้จิตนะครับ เราสร้างความเคยชินให้เขาเขาก็ชอบไปอยู่ในที่ที่เขาเคยชินนะ ถ้าเรามัวแต่เป็นคนที่เพ้อฝันไปเรื่องอนาคตเนาะคิดแต่เรื่องอนาคตไปอย่างตลอดเวลาเดี๋ยวนะพูดเรื่องความ คิดเพ้อฝันเรื่องอนาคตกับวางแผนอนาคตไม่เหมือนกันนะครับนะอย่างงงตรงนี้นะคนละส่วนกันนะครับเราอยู่กับปัจจุบันแต่เราใช้ปัจจุบันวางแผนอนาคตได้ว่าเราอยากทำอะไรเราอยากไปอยู่ที่ไหนเราอยากมีชีวิตแบบไหนอันนี้โอเคนะครับแต่ถ้า ไปเพ้อฝันเรื่องอนาคตเนี่ยส่วนมากที่ที่มันเป็นลักษณะต้องห้ามเนี่ยนะก็คือว่า ฝันอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับสองคือคิดลบเรื่องอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงคิดว่ามันมัน เอ่อมันคงแย่แน่เลยมันคงเอ่อเราคงจะ อะไรอย่างเงี้ยเราคงจะล้มเหลวทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ทำเลยสมมติว่าคิดว่าอยากจะทำอาชีพอะไรขึ้นมาอาชีพหนึ่งอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะ เอ่อเปลี่ยนอาชีพอยากจะลงมือทำ อยากปลูกต้นไม้สมมตินะอยากปลูกต้นไม้อยากขายของออนไลน์อยากอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มคิดเออมันไม่เหมาะกับเรานะเออเราไม่ไม่ทำดีกว่าเราทำแล้วมันคงจะไม่ work หรอกเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือเป็นเรื่องการ กังวลเรื่องอนาคตในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำด้วยซ้ำไปฉะนั้นเพราะฉะนั้น เราสร้างความเคยชินของเรามาแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่ อีกอย่างนึงที่อยากบอกคือยุคนี้ พอพอพอเป็นลักษณะแบบนี้นะคนจะชอบบอกให้คิดบวกสิเอ่อคิดมองในทางที่บวกไว้ผมจะบอกว่า เอ่อในคอร์สต่างๆเนี่ยผมมักจะพูดบ่อยๆนะว่าผมไม่ได้สอนให้คิดบวกผมไม่ใช่สายคิดบวกนะครับ คือคิดบวกมันดีกว่าคิดลบอันนี้แน่นอนเราเห็นตรงกันนะครับเข้าใจได้นะและผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าบางครั้งบางเวลาบางเวลาเท่านั้นนะ บางเวลาเท่านั้นคิดบวกก็ดีกว่าคิดลบเอ่อเพราะฉะนั้นบางโอกาสบางจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันมันอยู่ในจุดที่มัน มันต้องการกำลังใจอะไรบ้างก็คิดบวกบ้างได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อย่าไปคิดบวกตลอดเวลานะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คิดบวก พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ทันความคิดนะให้รู้ทันว่ามันเป็นแค่ความคิด แต่พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับความจริงนะ ความจริง สมมุติว่า อะไรล่ะ สมมติสมมตินะอ่ะผมผมมานั่งนึกถึงตัวเองอ่ะตอนนี้อายุห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเอ่ออายุอายุก็เยอะแล้วเนาะอ่าอายุห้าสิบกว่าก็เยอะแล้วนะ อย่างนี้มันเป็นความจริงไหมจริงนะครับอ่าก็มันห้าสิบกว่าแล้วอ่าเป็นความจริงมันมันเป็น fact อะไรที่อะไรที่เป็น fact เนี่ยมันโอเคนะครับแต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการไปนั่งแบบ เนี่ยรู้งี้ตอนอายุสิบหกนะเลือกเรียน ตรงนั้นก็ดีเออตอนเข้ามหาลัยไปเรียนคนเรียนอันนี้ก็ดีเอ่อรู้งี้ตอนอายุนี้อายุนั้นไปทำงานนั่นก็ดีอะไรเงี้ยคือไอ้อย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์นะ เอ่อไอ้ แล้วก็ไปนั่งแบบคิด เอ่อบอกว่าอ๋อไอ้ไอ้เรื่องเรื่องอันเป็นการคิดเรื่องอดีตแต่นี่ในสายคิดบวกเนี่ยจะคิดว่าอ๋อ เอ่อแก่แล้วก็ดีเหมือนกันนะอ่ามันทำให้เรามีประสบการณ์เออมันทำให้ซึ่งซึ่งผมถึงบอกไงว่า ถ้าช่วงเวลานั้นน่ะคุณไม่ได้ต้องการกำลังใจคุณไม่ได้ต้องการให้กำลังใจตัวเองคุณไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคิดบวกนะครับแค่รู้ว่าตอนนี้อายุผมอ่าห้าสิบกว่ารู้ว่าตอนนี้อายุห้าสิบกว่าจบไม่ต้องไปคิดว่าแก่แล้วไม่ต้องไปคิดว่าใกล้ใกล้ตายแล้วไม่ต้องไปคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่ การคิดเป็นเรื่องเกิน เกินความจำเป็นเป็นส่วนมากนะครับความคิดเนี่ยจะมีประโยชน์เฉพาะในเวลาที่เราคิดแล้ว มันเอาไปทำมาหากินได้มันสร้างประโยชน์ให้คนอื่นได้สร้างประโยชน์ให้ตัวเองได้มันช่วยคนอื่นได้อย่างเงี้ยมันมีมันใช้ความคิดให้เป็นประโยชน์แต่ถ้าในเรื่องต่างๆเราไม่จำเป็นต้องคิดครับนะอย่างบอกสามีเสียชีวิตแต่จะให้เขาไปนั่งคิดบวกได้ไหม เราได้อิสรภาพคืนมาเราได้มรดกเราได้เงินประกันชีวิตอะไรเงี้ย คือมันก็คิดบวกแบบนั้นมันก็คิดได้แต่มันมันเหมือนเป็นคนแบบ มันเหมือนเป็นคนเลวอ่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นคนเลวๆไงไม่รู้ว่าแบบว่าแบบ เออสามีตายแล้วดีใจที่ได้เงินประกันอ่ะนึกออกปะอารมณ์ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าไม่จำเป็นต้องคิดก็ได้นะครับ แค่อยู่กับความจริงยอมรับความจริงว่าอ๋ออันนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ เอ่อ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งสมมุตินะสมมุตินะแค่สมมุตินะเอ่อผมไปจัดรายการไอ้เพื่อนกันมันติดโควิดเนี่ยมันมีเคสที่เขาติดโควิดมาใช่ไหม เราชอบไปนั่งแบบอ่าไหนลองคิดสิเอ่อ โรคโควิดมีข้อดียังไงอันเนี้ยคืออันนี้คิดบวกเข้าใจไหมครับอ่าแต่ถ้าบอกว่าโรคโควิด โรคโควิดคือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเป็นโคโรนาไวรัสมีอาการอย่างนี้มี อาการอย่างนี้จะรักษาวิธีรักษายังไงต้องป้องกันตัวเองยังไงอันนี้เป็นแฟกต์เห็นไหมครับไม่ใช่ความคิดนะคนละอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าโอ๊ยมันดีนะมันมีข้อดีเยอะแยะเลย ถ้าไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนั้นไม่ต้องคิดก็ได้แต่ถ้าคิดแล้วมันมีประโยชน์คิดไปไม่ว่ากันสายนี้เพราะฉะนั้น พระเจ้าจะสอนให้สาวกชาวพุทธเนี่ยอยู่กับความจริง ตามที่มันเป็นจริงนะครับสมมติติดเชื้อโควิดมาก็รู้ว่าติดอ่ะติดก็ติดไม่ต้องโอ้เราจะตายแล้วเราแย่แน่เลยเราจะต้องอ๋อชาติหน้าเราจะไปเกิดเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่เอานะเรารู้ว่าติดโควิดสมมุตินะอ่ารู้ว่าติดโควิดโอเคก็ตั้งสติแล้วก็คิดว่าถ้าจะคิดนะเห็นไหมผมบอกแล้วคิดเรื่องที่เป็นมีประโยชน์จะรักษาต่อไปยังไง ใช่ไหมต้องทำอะไรบ้างต้องติดต่อใครต้องโทรไปที่ไหนต้องไปเข้าโรงพยาบาลไหนจะมีอะไรที่จะต้องทำต่อต่อมาอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเห็นไหม ชาวพุทธเป็นอย่างนี้นะเข้าใจตรงนี้นะสายคิดบวกเนี่ยไม่ใช่พุทธนะครับแต่ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้คิดลบนะอย่าสุดโต่งนะครับคิดบวกในสุดโต่งอย่างหนึ่งคิดลบสุดโต่งอย่างหนึ่งศาสนาพุทธสอนให้อยู่กับความจริงตามที่มันเป็นมันเป็นยังไงแค่ว่าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปบอกว่าไอ้นี่บวกไอ้นี่ลบการบอกว่าบวกหรือลบมันเป็นการให้ค่ามันเป็นการให้คุณค่าซึ่ง มีประโยชน์เฉพาะบางเวลานะครับนะไม่ต้องทำตลอดเวลามันเวอร์ไปนะ อันต่อมานะถ้าสังเกตเรื่องทุกเรื่องในชีวิตเราเนี่ยมันเกิดความสุขหรือความทุกข์ได้เนี่ยมันอาศัยความคิดหมดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นการรู้ทันความคิดเลยมีประโยชน์นะ แล้วการรู้ทันความคิดมันจะ มีได้ก็คือเราต้องต้องสร้างความเคยชินที่จะมีสติแล้วรู้ทันความคิดของเรานะเวลาที่จิตเขาว่างๆเนี่ยเขาจะวิ่งไปคิดนู่นคิดนี่ถ้าถ้าเราเคยนั่งดูจิตตัวเองทำงานนะเราจะเห็นอาการเนี้ยมันจะเหมือนงูอ่ะสายไป <laughs> สายไปคิดเรื่องนั้นขึ้นเรื่องนี้เรื่องนี้ทีอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราคอยรู้ทันไว้นะครับคอยรู้ทันความคิดตัวเองไว้เนี่ยมันจะดีมากนะครับนะ จริงๆแล้วไอ้คน การที่สามีของผู้ที่ถามมาเนี่ยเสียชีวิตมันเป็นแค่เหตุการณ์มันเป็นสถานการณ์ มันไม่ใช่ความทุกข์หรอกนะความทุกข์มันมาได้ไม่ใช่ตอนที่สามีเสียชีวิตความทุกข์มาได้ตอนที่เราจัดการความคิดไม่ได้ นะตอนที่เรายอมรับความจริงไม่ได้นะแล้วความคิดเราอ่ะมันนำไปสู่เรื่องอดีตที่ที่ ที่มัน มันเคยมีช่วงเวลาดีๆต่อกันแล้วมันเสียดายกับสิ่งที่มันจบไปแล้วอดีตว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็ยอมรับไม่ได้เห็นไหมนี่เป็นกระบวนการคิดหมดเลยแล้วมันทำให้เราทุกข์ได้แต่เราไม่ได้ทุกข์เพราะสามีเสียชีวิตนะครับสามีเสียชีวิตเป็นสถานการณ์ถ้าเราแค่รับรู้ตามความจริงอันนี้ผมพูดแบบว่าในอุดมคตินะ ผมผมบอกไปแล้วว่าผมเข้าใจได้ว่า มนุษย์เราเวลาเสียคนที่รักอ่ะจะให้มันแบบว่าทำใจได้ทันทีจะให้มันแบบ ยอมรับได้ทันทีมันก็ไม่ง่ายหรอกมันเป็นเรื่องยากนะครับแต่เราต้องฝึกไง นะเพราะ สามีเสียชีวิตอาจจะไม่ใช่การสูญเสียคนรัก ครั้งสุดท้ายในชีวิตเรานึกออกไหมครับมันจะมีคนที่เรารักอาจจะต้องจากเราไปอีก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 อะไรเงี้ยอาจจะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา ปู่ อะไรเนี่ยอากงอาม่าที่สนิทกันที่ผูกพันกันมาพี่น้อง ลูก และสุดท้ายไอ้ตัวที่สำคัญที่สุดที่เรารักที่สุดเนี่ยไม่ใช่ใครนะตัวเราเองนะครับวันหนึ่งตัวเราเองร่างกายเราเนี่ยมันจะตายจากเราไปแล้วเนี่ยเราทำใจได้ไหม เรามีสติ รู้เท่าทันความปรุงแต่งในใจเราได้หรือเปล่าอันนี้คือเหตุที่ว่าเราต้องฝึกนะครับเราต้องฝึกนะ พยายามอยู่กับปัจจุบันไว้นะครับเราไม่ต้องคิดบวกก็ได้แต่อย่าคิดลบกับมันนะฮะ มีสติรู้ทันความคิด ใจที่มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับมีเวทนามีความทุกข์ใจเกิดขึ้นรู้ทัน มีความสุขใจเบิกบานขึ้นมาในเรื่องอะไรเรื่องอื่นนะเรื่องอื่นรู้ทันนะครับรู้ทันไว้ ใจที่มันเศร้าขึ้นมามันไปคิดวนมันต่อต้านไม่ยอมรับความจริง มันอะไรเนี่ยเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นดูความคิดนึกปรุงแต่งอย่างนี้บ่อยๆแล้วมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยรู้เท่าทันปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นนะครับแล้วรู้หน้าที่ว่าตอนเนี้ย เรามีหน้าที่ควรต้องทำอะไร รู้เหตุรู้ผลนะนะคือเราชีวิตเราต่อไปเนี่ยหลังจากที่สองปีผ่านมาสามีเสียชีวิตไปสองปีกว่าผ่านมาแล้วเนี่ย เราอยากให้มันเป็นยังไงในเวลาที่เหลืออยู่นะเห็นไหมคุณตัดสินใจถูกแล้วหนึ่งเรื่องนะก็คือคุณเขียนมาถามผมเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คุณควรทำนะหน้าที่ตอนนี้คืออะไรอะไรคือสิ่งที่ควรทำแล้ว ประโยชน์ แล้วมีประโยชน์กับเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตไปทำสิ่งนั้นนะครับนะแต่จะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ใจเรายอมรับความจริงเรื่องสามีได้เมื่อไหร่ ใจเราจะพ้นจากความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งหลายนะครับนะเข้าใจตรงนี้นะ คือตอนนี้มันไปยึดอยู่ ทั้งๆที่มันจบไปแล้วนะครับในเมื่อมันจบไปแล้วเนี่ยแต่เราไม่ปล่อย เคยได้ยินคำนี้ไหมครับบอกว่าสุดมือสอยก็ต้องปล่อยมือไปอะนะ ก็ต้องปล่อยมือไปบางทีเราต้องรู้จักปล่อยบ้างนะเราเราไปถือเราไปยึดไว้ตลอดเวลาไม่ได้หรอกเนาะ มันใจมันมันจะทุกข์ไม่สิ้นสุดนะเนาะ เพราะจริงๆแล้วสามีก็เป็นเหมือนของทุกทุกอย่างเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแล้วยังไงมันต้องดับนะครับดับช้าดับเร็วแต่ตายช้าตายเร็วจากช้าจากเร็วจากเป็นหรือจากตายยังไงเขาก็ต้องไปตามกรรมของเขานะครับเราก็มีกรรมของเราที่เราจะต้องอยู่ต่อไปทำต่อไปให้ดีที่สุดในชาตินี้ที่ยังในเวลาที่เหลืออยู่นะอย่าคร่ำครวญในสิ่งที่มัน มันหมดไปแล้วมันเสียไปแล้วแต่ให้ใคร่ครวญ ใน สิ่งที่ยังมีอยู่ก็คือเวลาในชีวิตที่เหลืออยู่นะฮะ ตั้งสติแล้วใช้ชีวิตให้ดีนะครับใครอยากเพิ่มพูนสติมาลงเรียนคอร์สสติหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมแพ็คคู่กับ ศิลปะการเป็นเจ้านายของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะ ก็ ยังรับสมัครอยู่นะครับ inbox มาก็ได้นะครับ